Vlog ไปมหาลัยวันแรก วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของมหาลัยเรานะคะทุกคน ก็คือตื่นแต่เช้ามาแต่งหน้าแต่งตัวทำผม ตื่นเต้นสุดๆ วันแรกขอไปแบบสวยๆ วันนี้เราต้องไปถึงมหาลัยประมาณเจ็ดโมงไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เพราะว่ามีพิธีตอนเช้า เป็นพิธีรับเข็มพระมหามงกุฎ และนี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วพร้อมออกเดินทางจ้า และเราก็มาถึงสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังแล้วนะคะ มหาลัยเราเอง <laughs> มาถึงก็คือเข้าหอประชุมเลย เป็นหอประชุมใหญ่นะคะ คนเยอะมาก และงานก็เริ่มแล้วพี่ๆพิธีกรก็คือมาพูดแนะนำนู่นนี่นั่น และก็ได้เวลาพิธีมอบเข็มมอบเนคไทนักศึกษาใหม่นะคะ และนี่เราก็ได้เข็มมาแล้วจ้า นี่ติดปุ๊บออร่าลูกพระจอมออกทันที <laughs> และเสร็จแล้วเราก็เดินไปกินข้าวกับเพื่อนๆของเรานะคะ นี่เพื่อนๆเราเอง วันนี้เราจะเดินไปกินข้าวที่โรงอาหารตึกเรียนรวมนะคะ ซึ่งอยู่ไกลจากหอประชุมมาก เดินทีก็คือเหนื่อย ต้องขออนุญาตถอดแมสแป๊บนึง และเราก็มาต่อแถวซื้อข้าวกันนะคะ นี่ร้านนี้เป็นร้านยอดฮิตสุดๆ อาหารอร่อยมาก นี่นะคะของเรามานั่งกินข้าวกับเพื่อนๆทุกคน เสร็จแล้วเราก็ไปดูเป็ด ที่มอเรามีเป็ดนะทุกคน เป็ดน้อยเป็นฝูงเลยนี่เซลฟี่กับเป็ดซะหน่อยแชะ พอเย็นแล้วเสร็จแล้วเราก็มาแวะที่คาเฟ่นะคะ เพื่อมากินบิงซูนั่นเอง และนี่เอ้าเพื่อน เพื่อนทำหกนะคะทุกคนพลอยไม่ได้ทำนะ เสร็จแล้วก็โดมิโนกันสักหนึ่งพอไม่มีอะไรทำแล้วเราก็เดินกลับบ้านจ้า นี่เพื่อนก็เดินมาด้วยกัน เพราะจอดรถใกล้กัน และนี่นะคะก็คือ vlog one day ของพลอยเปิดเทอมวันแรกที่สจลนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะ
บ๊ายบาย